เวลาเราเรียกรอยตีนมันเป็นคำหยาบไหมคะพี่บูเพราะแบ่บ
ซึ งรอยตีนก็รอยตีนเนี่ยส่วนใหญ่ก็เขาจะเรียกกับสัตว์จริงๆก็ไม่ใช่คำหยาบนะ
หรือเราต้องเรียกรอยเท้าไหม เป็นคำทั่วไป
ทั่วไปที่เราเรียกกับสัตว์
เราจะรู้ได้ยังไงว่าฟอสซิลเนี่ยอายุเท่าไหร่
สายการเทียบเคียงอายุการหาอายุโดยอายุสมบูรณ์ของตัวหินหรือซากดึกดำบรรพ์ที่สะสมตัวอยู่ซากดึกดำบรรพ์หรือว่าฟอสซิลเนี่ยเขาจะแยกออกจากโบราณคดี
แยกยังไงอะคะว่าซากปัจจุบันกับซากฟอสซิลเนี่ยค่ะเลย
น้ำหนักแล้วก็สีอาจจะแตกต่างกันจากปัจจุบันด้วย
รอยตีนอันไหนคือรอยตีนของไดโนเสาร์
อย่างเช่นกินเนื้อเนี่ยก็จะมีลักษณะที่เป็นอย่างถ้านึกไม่ออกก็เหมือนรอยตีนของไก่ที่จะแตกต่างกันก็คืออย่างกินพืชเนี่ยก็จะเป็นลักษณะโค้งมนเหมือนกับของช้างส่วนที่เดินด้วยสองขาเนี่ยก็จะแตกต่างกันตรงที่ของกินเนื้อเนี่ยก็จะมีรอยเหมือนกรงเล็บส่วนตัวที่เป็นกินพืชที่เดินด้วยสองขาเนี่ยเป็นมนๆตรงปลายเท้านะประเทศไทยเนี่ยก็ถือว่าเป็นดินแดนไดโนเสาร์ก็ว่าได้ครับแต่ที่ที่จะรู้จักเด็กๆจะชอบเรียกว่าคอยาวฮะที่บ้านเราก็เจออย่างเช่นภูเวียงโกโซลัสสิรินทอนเน่เป็นสายพันธุ์ใหม่ของโลกด้วย
ค่ะโอ้สายพันธุ์ใหม่ของโลกเลย
ใช่ครับ